ภริตววานเมตตาสเมตาพาทันตาอวิคิตาจิตตาปริตั์านันตุสเกเกเมจรู้เปคิริสิคารเตเตจันทลิเควิมาเน Tibera te te kame Nuruwa na kahane Pumma dewa Chala thala wisame tap hanaka Ditan ตาสันติเกยังมุนิวาราวาจนะสซาเทวเมสุนันตุธรรมสวนรกาโลอายามพะทันตาธรรมสวนรกาโลอายามพะทันตาธรรม มาสวันกาโลอามพทันตาน